สวัสดีจ้าทุกคน เบิ่งโรงเรียนมาก็สิเมื่อยเมื่อยก็เลยอยากกินของหวานหวาน คิดนั่งคิดนอนคิดก็เลย อ้อ ไข่นกกระทา เปลี่ยนชุดแล้วบัดนี้จะก็ออกหาแว้นมอเตอร์ไซค์ตั่วบัดนี้ไปตลาดจ้า บ่มีร้านใดเปิดจักร้าน ความพยายามของอีน้องก็บ่ทันได้เบิดจ้ะ ไปเซเว่นต่อเลยจ้ะ เฮ็ดเองไปเลย สูตรก็บ่มีดอกจ้า เฮ็ดไปมั่วมั่วทั่วทั่วไป บ่ได้ตวงบ่ได้จัดจักแนว นวดแป้งจ้ะบัดทีนี้ เอาผสมยามผสมกันนวดแป้ง นวดได้ที่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนก้อนจ้ะ ก้อนกลมกลมเด้อ พอดีคำ ปั้นให้มันเบิด บัดนี้ก็โตนลงน้ำมันจวด ปาดโธ่ กลิ่นหอมหวยหวยตำดังถึงถึงจ้ะ บัดนี้สุกแล้วได้ที่แล้วก็บีออกเบิ่งเด้อจ้ะ ปะโถ กรอบนอกนุ่มใน ป๊าด แซ่บบักขนาดเลยจ้ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิม มันเฮ็ดง่ายง่ายเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายแล้วก็ฟิน กินแล้วก็อ้วนคือหนูนี่ล่ะ